สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมา ยังไม่ ผมชื่อดากอนนะครับ วันนี้เราจะมาทำการ อันนี้กันนะครับ สอนวิธีทำให้เน็ตเร็วขึ้นนะครับ อย่างแรกกดที่ Start นะครับ แล้วก็ Run นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมใส่ตามผมเลยนะครับ เดี๋ยวผมส่งไปให้ที่ลิงก์ล่างนะครับ รอนานหน่อยนะครับ มานะครับ จากนั้นเราก็กดที่ A D M I N I S T R A T I V E นะครับ คลิกเข้าไปแล้วมัน จากนั้นเราเข้า Network นะครับ Network เสร็จแล้วก็ QoS เนี่ยครับ หลังจากนั้นก็ เข้า LIM นี่นะครับ ข้างหลังจะมีคำมันจะมี2ตัวที่คล้ายๆกันนะครับ เข้าอันที่ในอันนี้นะครับ L นะ ดับเบิลคลิกเข้าไปกดนี่ครั้งหนึ่งครับ จากนั้นแล้วตอนแรกมันจะ อยู่ข้างบนนี่นะครับ แล้วก็ติ๊กอัน2ตอนแรกมันจะไม่ได้เป็น0นะครับ ให้คุณปรับเป็น0แล้วก็โอเคนะครับ ทีนี้จะทำให้เน็ตคุณเร็วขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ